มื้อนี้ก็ได้มอเตอร์ไซค์คู่ใจออกหาเลาะอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะพาไปชมบุญบั้งไฟบ้านนาโพธิ์ค่ะ ไปเทื่อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเลย บ่ได้วางแผนเลยค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี้มาแล้ว มาดูหลาย ย้านบ่าวเปาลาวจ่มค่ะ บาดนี้เพิ่นบ่มาส่งน้ำแข็งข้อย ข้อยก็เลยจำเป็นต้องออกหาเลาะ บุ้ย ผู้ใดใช้คำว่าจำเป็นต้องออกหาเลาะพุ้นเด้ <laughs> ย่างเข้ามาในงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเจอกับร้านค้าขายของมากมายเลย แล้วก็มาเจอรถแห่ แต่เฮาก็ยังบ่ได้จอดเบิ่งค่ะ เพราะว่าเฮาไปเบิ่งบั้งไฟก่อน มาฮอดแล้วก็มาเจอท้าวเงาะค่ะ โอ้ย ข้อยพากย์บ่ทันคือซ่าแต่บาดนี้ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็ย่างขึ้นไปทางเทิงค่ะ เพราะว่าคนละฝั่งเนาะพี่น้องค่ะ ร้านค้านี่เต็มอยู่ค่ะ สองข้างทางก็จะเต็มด้วยผักเกษตรน้ำค่ะ ขึ้นมาแล้วพุ้นน่ะ มาเจอร้านค้าอีกพี่น้องค่ะ ย่างไปไสก็ไปพ้อแต่ร้านค้า คนก็หลายหลายค่ะ นี่คือสาวนุ่นมาก็ตอนบ่าย 3 บ่าย 4 โมงแลงแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้มาฮอดแล้วเขาเจ้าก็หลั่งเมือบ้านหลายหลายแล้วค่ะ อันนี้ก็เหลือแค่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ฐานบั้งไฟตั้งสามฐานค่ะ ปีนี้ บุ้ย ข้อยคุ้มค่าคักเด้อ ข้อยบ่เคยมาจักเทื่อ อันเขตนี้ก็บ่แม่นจังหวัดยโสเด้อค่ะ สิขึ้นจังหวัดอันร้อยเอ็ดแล้วเด้อค่ะ บ้านบ่าวเปามันก็อยู่ คือบ่อยู่จั่งใดล่ะ อยู่ใกล้ๆกันกับจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะ คือจั่งแบบว่าสิสิ้นสุดยโสก็จั่งสิประมาณนี้นะคะ บ้านเขตแดนชายแดนจั่งซี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งบั้งไฟ เบิ่งได้หลายเติบค่ะ สามสี่บั้งพุ้นละค่ะ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้หมู่เฮาก็จะพากันย่างไปซื้อของกินค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอก มาบุญบั้งไฟต้องหาหมากไม้หาน้ำ ซื้อเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็ย่างดอยดอยดอยขึ้นไปว่าสิกลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านบ่บุหรือแม่นสิพากันไปเบิ่งรถแห่บุ เพิ่นว่าพุ้นเด้ <laughs> เอา เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ระหว่างทางย่างกลับค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็นบั้งไฟตกลงมา บัดนี้แม่ว่า ก็คือพวกเต้นรถแห่อยู่นั่นคือบ่รู้เรื่องอิหยังดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณ บ่ได้ยินอิหยังแหมพี่น้องค่ะ ก็คือไมค์กรรมการก็อยู่ไกลๆ ไกลๆพุ้นเนาะพี่น้องค่ะ ตกลงใกล้ๆ อัน ใกล้ๆอยู่ในงานนั่นแหละค่ะ อุ้ย เสียวว่าซั่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกล้องซูมไปเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้ขนาดนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็ย่างขึ้นไปค่ะ ขึ้นมาฮอดหม่องรถแห่แล้วเด้บัดนี้พี่น้องค่ะ บัดนี้ก็มายืนเบิ่งพี่น้อง อุ้ย เต้นม่วนซื่นโฮแซวค่ะพี่น้อง น้อยหนึ่งก็ลงตมค่ะ บุ้ย ข้อยบ่เคยเห็นนั่น <laughs> เอากันลงตมคักปานนี้จักเทื่อ บาดนี้นี่สุดมาก ข้อยบอกเลยสุดอีหลีค่ะ เล่นตมว่าแม่นเกือบทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ เต้นอยู่หน้าฮ้านก็ว่ามันเปียกตมเบิดเลยอยู่หั่น พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 หมู่เจ้าเบิ่ง นี่แหละจั่งแม่นบุญบั้งไฟของแท้นี่ลงตม <laughs> คือเพลงเขาว่าค่ะพุ้นน่ะ <laughs> ยืนอยู่หั่นโดนเติบค่ะพี่น้อง บ่ทันได้พอเขาเจ้าก็เอากันไปลงตมนี่ค่ะพุ้นน่ะ อันนี้ก็ไทบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นพี่น้อง เป็นมิตรภาพกันเรียบร้อยแล้ว บาดนี้พี่น้องค่ะพุ้นน่ะ ปีนี้ก็คุ้มค่าคัก ได้เห็นฮอดบั้งไฟตะไลค่ะพี่น้องค่ะ บั้งไฟตะไลใหญ่ เฮาก็ยืนอยู่ไกลอยู่เด้อค่ะ เฮาอยู่ทางหลังรถแห่พี่น้องค่ะ ความบังเอิญอีหยังก็บ่รู้ เฮ็ดให้เฮาย่างมาถ่าย บ่รู้ว่าสิขึ้นบั้งไฟอีหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็ได้ย่างมาถ่าย บาดนี้เห็นบั้งไฟตะไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วู้ พุ้นน่ะ ข้อยซูม ไกลแฮง เรียบร้อยแล้ว บาดนี้ก็มาเบิ่งอันนี้เด้อ บาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งอันหมอลำ มีทั้งหมอลำ มีทั้งรถแห่ แต่ว่าหมอลำนี่อยู่วัดค่ะ โอ้ย สรุปแล้วปีนี้ม่วนบักคักค่ะพี่น้อง บอกบ่าวเปาว่าสิกลับบ้าน แต่ว่ากลับบ้านนี่ยังคือมาจอดอยู่วัดเนาะบาดนี้ <laughs> โอ้ย ประทับใจค่ะ บ่ได้มาจักเทื่อ เอาปีหน้าย้านบ่พลาดอีกอยู่ดอก ปีนี้ม่วนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่พี่น้อง มีแต่วัยรุ่น เขาเจ้ามักม่วนเนาะค่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ มื้อปลดปล่อย บ่แม่นว่าสิเก็บความทุกข์ไว้แต่นำเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขไปในทุกๆมื้อ ใช้ชีวิตให้มีความสุขหั่นล่ะค่ะพี่น้อง พุ้น โอ้ย คนก็เยอะแยะหลายคือกัน หลายซุหม่องค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ